สวัสดีครับมาพ้อกับแดงคนเสลภูมิแล้วนะครับผมมื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดเมนูแซ่บๆนะครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮ็ดเมนูหมูสับผัดใบยี่หร่านะครับผมครับมาเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงกันนะครับว่ามีหยังแหน่ก็จะมีหมูสับนะครับอ่า เตรียมไว้ครับผมพริกกระเทียมตำครับหอมใหญ่ครับใบยี่หร่าครับ ครับผมมาลงมือผัดกันเลยครับก่อนอื่นตั้งกระทะให้ร้อนก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียมที่ ตำไว้นะครับพี่น้องเอาไปผัดให้หอมครับ หรือผัดให้ฉุนเองครับผม ผัดไปให้หอมก่อนนะครับ พอพริกกระเทียมของเราเริ่มหอมเริ่มฉุนแล้วก็ตามด้วยหมูสับที่เตรียมไว้ครับ ผัดไปจนเห็นหมูของเรา เริ่ม สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ปรุงเครื่องครับ ครับผมก็ผัดไปเรื่อยๆของเฮาจนกว่าหมูของเฮาสุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาปรุงเครื่องกันนะครับ ครับมาปรุงเครื่องกันแล้วครับก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยกระเบิด ใส่น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียว รสดี น้ำตาล ผงนัว ครับหลังจากใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วครับ ผัดเครื่องปรุงของเราให้เข้ากันนะครับผม ครับหลังจากนั้นก็ใส่ หอมใหญ่ที่เตรียมไว้ครับใส่ลงไปเลยครับ เมนูฉุนๆใส่ไฟแห้งจักหน่อยครับผม ผัดไปให้หอมใหญ่ของเราสะดุ้งแล้วก็ชิมรสชาตินะครับ ครับผมหลังจากชิมทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ ก็ตามด้วยใบยี่หร่าที่ หั่นไว้นะครับใส่ลงไปเพิ่มความหอมครับผม ผัดไปให้ใบยี่หร่าของเราสะดุ้งดีก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแดงคนเสลภูมิน้ำด้วยครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ออกไปเป็นเมนูอาหารกับข้าวให้หลายๆคนนะครับผม เรียบร้อยครับผมเมนู หมูผัด ใบยี่หร่าครับผม เรียบร้อยครับผมหมูสับผัดใบยี่หร่าเป็นเมนูง่ายๆแซ่บๆนะครับผมลองเฮ็ดเบิ่งครับรับรองเมนูนี้แซ่บครับผม